สวัสดีค่ะ ช่องโยมารุมฮักนายโย และก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดีทักทายทุกๆคนนะคะ รวมถึง เอฟ ซี ลุงป้าด้วยนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามในช่องโยมารุมฮักนายโย แล้วก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะเอาคลิปเสียงของคนในครอบครัวความจริงที่อยู่ในใจของแต่ละคนออกมาให้รับรู้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเอาเป็นของน้าผู้ชายนะคะ ที่เปิดใจในวันที่มีปัญหากับนะคะ ผู้เป็นพี่ที่สูญเสียคนในครอบครัวนั่นนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ
มันแค่เป็นการจุดเริ่มต้น ที่ข้อมูลที่รู้กันอยู่แค่สี่คน จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้น ส่วนน้าต่ายน้าเสริม เขาอยู่ข้างล่าง บ้านเขา เพราะถ้าทุกคนขึ้นไปบนบ้านหมด มันก็จะมีข้อสงสัย ตอนนั้นคุณคุยกันอยู่สี่คน คุยกันเรื่องอะไร ผมไม่พูด แต่อย่าเล่นกูให้เยอะ อย่าเล่นนะแต่ให้เยอะ ผมเชื่อว่าวันเนี้ยถ้าผมบอกว่าเฮ้ย โทรศัพท์ยายสมควรเนี่ยตั้งระบบบันทึกอัตโนมัติป่านเนี้ยตำรวจโทรไปหายายสมควรวิ่งแจ้นแล้วว่าเฮ้ยนะแต่ไปบอกลูกชายแกบอกอย่าอย่าพูดเยอะ เออ นี่นี่นี่เอาจริงๆนะ ทุกคนไม่อยากจะรู้เลยว่า หมาตัวไหนที่มันขีดเขียน กระดานเล่มนี้ขึ้นมา ยาวมันถึงสามปีเนี่ย ใครที่เขียนเรื่องนี้มา ยาวมันถึงสามปี บอกแล้วไงวะ อย่าเล่นกับกูให้มาก
อยากพูดได้
วันนั้น ที่ออกข่าวช่องเดียว ใครเป็นคนขีดบรรทัดให้ ว่าต้องพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้
ฟังเอาแล้วจะเข้าใจทุกอย่างค่ะทุกคน
หืม มึงอยากให้แคร็กใช่ไหม วันนั้นไปถ่ายข่าวอยู่ที่ไหน กูแค่รู้สึกผิดที่อยู่ในใจกูนี่ ไม่อยากจะพูดเหี้ยอะไรหรอก
ความในใจค่ะ
มึงไปตายใช่ไหมมันมีอิทธิพล มันมีอิทธิพล มันมีมันมีผลมันมีผลต่อความเป็นความตายของทั้งสองฝั่ง แต่กูเสือกไปอยู่ตรงกลาง วันนั้นไปสัมภาษณ์ ไปให้ปากคำไปไปสงสัย อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่วัดกลางอุดมวารี วัดแห่งนั้นมันเป็นวัดที่น้าแต่ บวชเรียนอยู่หกปี
คำด่าไม่เลิฟเจเจ
ผมพูดเรื่องนี้มันนานมาก ทุกท่านไม่สงสัยหรือว่า จะไปสัมภาษณ์ที่ไหนให้คำพูดอะไรยังไงเนี่ย มาสงสัยในไทม์ไลน์ ให้ไปสัมภาษณ์ตรงนั้นตรงนี้ มันมาจากไหน หืม
ตัดคำด่าออกไม่ทันนะคะทุกคน ต้องขอโทษด้วย
ถามกูดิ มาท้ากูดิ นี่กูกูกักไว้อยู่แบบพอสมควรก็ไม่อยากอะไรมากมายนะ แต่ถ้าใครมองภาพออกว่า เฮ้ย วันที่ ผู้สูญเสียสงสัยในไทม์ไลน์เสือกไปสัมภาษณ์อยู่ที่ ที่ผมอยู่ตรงนั้นหกปีเนี่ย แสดงว่า ใครเป็นคนขีด เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา เออ เข้าใจไหมว่า ในณจุดจุดหนึ่งกูแค่รู้สึกผิดแค่กูกูก็เลยเงียบเงียบกูก็เลยไม่อยากจะฟาดใคร กูแค่แบบเออกูก็แค่รู้สึกผิด แค่นี้ นี่นะ เออ นี่ผมบอกเลยนะว่า นี่แค่เป็นมันมันแค่เป็นการจุดเริ่มต้น ที่ข้อมูลที่ รู้กันอยู่แค่ สี่คน จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้น ส่วนน้าตายน้าเสริม เขาอยู่ข้างล่าง บ้านเขา เพราะว่าถ้าทุกคนขึ้นไปบนบ้านหมดมันก็จะมีข้อสงสัย ตอนนั้นคุณคุยกันอยู่สี่คน คุยกันเรื่องอะไรผมไม่พูด แต่อย่าเล่นกูให้เยอะ อย่าเล่นนะแต่ให้เยอะ ผมเชื่อว่าวันเนี้ยถ้าผมบอกว่าเฮ้ย โทรศัพท์ ยายสมควรเนี่ยตั้งระบบบันทึกอัตโนมัติป่านเนี้ยตำรวจโทรไปหายายสมควรวิ่งแจ้นแล้วว่าเฮ้ย นะแต่ไปบอกลูกชายแกบอกอย่าพูดเยอะ จริงนะตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนี้ เมื่อศาลชั้นต้นถ้าคิดว่า ถ้า เขามั่นใจว่าจะลงอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกมากนัก อย่ามั่นใจมากนักว่า ว่าลงแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาสู้ในเขาสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มันแปลกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ๊ย ทำไมต้องมาทะเลาะกันผมไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมาทะเลาะกันจะมาโน่นมานี่แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว มันก็เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นผมจึงเอาเรื่องอะไรบางอย่างออกมาพูด ว่าวันนั้นที่คุยกันอยู่บ้านน้าต่ายคุยกันอยู่สี่คน คุยกันอยู่สี่คน ซึ่งเป็นคนที่ไม่อะไรมากมายนั่นคือน้าต่ายกับน้าแต่ คือเป็นน้องๆที่หัวอ่อน ก็ต้องพูดกับ เอฟ ซี อย่างนี้ว่า เป็นน้องๆที่หัวอ่อน คือไม่ได้รู้เรื่องสัพเพเหระว่าอยู่ในหมู่บ้านกกอกเคยญาติเป็นอะไรยังไง น้าฝนก็ทำงานอยู่สกลนครน้าแต่ก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้าน ถ้ามองกันตรงๆก็เอ้ยแล้วแต่พี่แล้วแต่อะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่น้าต่ายแกก็แกก็ต้อง ไม่อะไรมากมายแกก็ไม่ได้ขึ้นไปคุยกัน อยู่บนบ้านเขา อืม คุยอยู่ประมาณนี้แต่ไม่ลงรายละเอียดนะ และแต่คุยให้ฟังแค่นี้ว่าอย่าพยองพองขนให้มากนัก อย่าพยองพองขนอะไรมากมาย เพราะอะไรรู้ไหม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ถ้ากวนส้นตีนกู เพราะอะไรรู้ไหม ตั้งแต่เรื่อง เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดตั้งแต่นอหาย ไม่รู้เหี้ยหาอะไรจะพักจับผูกูอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลย ไม่รู้อะไรที่จะพักจับผูให้นาแต่ต้องมาอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ ผมถึงบอกว่าอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่าศาลชั้นต้นลงแล้ว ชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา คุณคิดว่ามันจะมันจะเป็นยังไงอะ ตอนนี้คุณคุณมั่นหน้ามั่นโหนก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณ ผมก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายแล้วนะเอาตรงๆ ไม่รู้เรื่องกฎหมายเลยมากมายหรอก เขาก็ยึดเอา ตามกรรมการคำให้การ ของพยานอยู่ในเครือญาติก็ยึดเอาคำแรก แล้วพยานอยู่ในเครือญาติยังไม่มีใครพลิกลิ้นสักคนหนึ่ง แต่วันใดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้น คนที่จะเป็นภูเขาไฟระเบิดขึ้น นั่นคือนาแต่ ถึงวันนั้น ท่านลองคิดดูสิว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น คนอยู่ในครอบครัวเริ่มมีการเห็นต่างนบัดนาว ไม่ได้สนใจว่าจะติดคุกติดตารางเมื่อไหร่ บันเทิงนะ อย่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่าศาลชั้นต้นลงแล้วจะบันเทิงและเริงใจขนาดนั้น อืม ใจเย็นๆรุ่มๆไว้นะถ้ายังไม่พูดหมดแม็กนี่ ไปแดกน้ำแล้วก็นอนซะ เข้าใจปะล่ะ นี่ไม่ได้พูดเพื่อที่จะเอาอกเอาใจอะไรใครเลยทั้งสิ้นแต่พูดเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นกูนี่แหละ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นี่แหละ แต่ก่อนกูก็ก้มหัวให้ตลอดเลยคำว่าญาติพี่น้องญาติพี่น้องกูก้มหัวตลอด แค่มีความรู้สึกผิด แค่นั้นเอง กูแค่มีความรู้สึกผิด ที่เป็นคนขีดเขียน เรื่องนี้ขึ้นมา แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง กูแค่รู้สึกผิด
เห็นไหมคะทุกคน
อย่าเยอะกับกูมาก ถ้าเยอะกับกูมาก กูพูดมาแล้วบันเทิงจะบอกให้
เขาเตือนผู้สูญเสียที่เป็นพี่เขานั่นแหละค่ะ อันนี้คือความจริงออกจากปากเขา เขาเก็บความลับไปเยอะ คนในครอบครัวของเขานั่นแหละค่ะ รู้ดีทุกอย่าง ทั้งเหมือนที่คลิปของตาพูดนั่นแหละค่ะ ผู้เป็นพ่อพูดนั่นแหละ คนในครอบครัวรู้ดีทุกอย่างว่าลุงป้าไม่ได้กระทำผิด ย้อนไปฟังคลิปที่มายเลิฟเจเจปล่อยไปนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งว่าสี่คนที่เขาพูดถึงกันน่ะ มีใครบ้าง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ